สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ วันนี้โอจะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะ สินค้าของเรานะคะ ตอนนี้มีจำหน่ายที่ลาวและไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวผักชีนะคะ มะพร้าวผักชีจะปรับสภาพผิวที่แห้งกร้านดำด้านแตกลายนะคะ ให้กลับมาขาวใสมีออร่าให้มากขึ้นนะคะ ใช้แล้วผิวจะเนียนนุ่มชุ่มชื้นตลอดทั้งวันเลยนะคะ ลูกค้า ผิวไม่แห้งไม่แตกไม่กร้านนะคะ จะให้ดูเนื้อโลชั่นมะพร้าวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นมะพร้าวนะคะ มันจะเป็นสีขาว เกลี่ยซึมเร็วมากเลยลูกค้า แล้วผิวเราจะอิ่มน้ำทั้งวันเลย ไม่แห้งไม่แตกไม่กร้าน เห็นไหมคะ ซึมหมดแล้วค่ะ แล้วผิวก็จะอิ่มน้ำทั้งวันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่จะปรับสภาพผิวแห้งกร้านดำด้านนะคะ ให้กลับมาขาวใสมีออร่ามากขึ้นนะคะ ใช้แล้วผิวไม่แห้งไม่แตกไม่กร้านไม่คันนะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวขาวออร่านะคะ ปรับสภาพผิวให้ขาวออร่านะคะ คนไหนที่มีผิวแห้งผิวแตกผิวกร้านดำด้านแนะนำให้ลองใช้ดูนะคะ ตอนนี้สินค้าของเรามีจำหน่ายที่ไทยและลาวนะคะ ลาวตอนนี้ของที่เราที่มีจำหน่ายอยู่ อยู่แขวงจำปาสักเด้อ บ้านโพนทอง แขวงจำปาสัก บ้านโพนทอง เมืองโพนทองเนาะ อยู่ขนส่งเลยลูกค้า สั่งปุ๊บส่งปั๊บ ขนส่งรุ่งอรุณเด้อ บ่แพง ไวทันใจลูกค้า จัดส่งทุกแขวงของประเทศลาวนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นของเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่จะเป็นสารสกัดจากเบอร์รี่นะคะ หลากหลายชนิดนะคะ บำรุงผิวให้ล้ำลึกนะคะ เห็นไหมคะ ซึมหมดแล้วค่ะ แล้วผิวเราก็จะอิ่มน้ำแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะลูกค้า ผิวจะไม่แห้งไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่แตกไม่คันไม่ลายนะจ๊ะ ลองเปิดใจใช้ดูเด้อ ตัวนี้จะเป็นโสมนะคะ โสมพีช โสมพีชจะปรับสภาพผิวที่แห้งกร้านดำด้าน ลบเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ คนไหนที่มีผิวแห้งแตก ผิวแห้งนะคะ ริ้วรอยนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ตัวนี้โสมนะจ๊ะ โสมเนื้อครีมมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนๆนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ใช้แล้วผิวจะอิ่มน้ำทั้งวันนะคะ ไม่แห้งไม่แตกไม่กร้านไม่คันนะจ๊ะ ซึมหมดแล้วจ้ะลูกค้า แล้วผิวเราก็จะอิ่มน้ำตลอดทั้งวันเลยจ้ะ